สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวค่ะ บุหลันดั้นเมฆกำเนิดในรัชกาลที่2ค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลงพระราชนิพนธ์บุหลันลอยเลื่อน ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะคะ ส่วนกลางของขนมที่ทำมาจากไข่แดงสื่อถึงดวงจันทร์ในยามค่ำคืน และส่วนของสีม่วงที่ทำมาจากน้ำอัญชันนะคะ ก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆในยามค่ำคืนค่ะ จะเห็นว่าขนม2ชิ้นนี้มีความเนียนแตกต่างกันนะคะ คืออยากจะบอกว่าอร่อยมากค่ะ เนี้ยค่ะ อันนี้ชิ้นที่เราค่อยๆหยอดสังขยาลงไปนะคะ จะเนียนมาก จะชิมให้ดูค่ะ ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของกลิ่นมะลิค่ะ เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ให้แค่พอมีกลิ่นหอมอ่อนๆก็พอค่ะ เราก็ได้กลิ่นของกะทิ ความหอมของสังขยาค่ะ อันเนี้ยเนื้อแน่นดีค่ะ บุหลันก็คือพระจันทร์นะคะ ค่อยๆด้านออกมาจากเมฆ ค่อยๆโผล่ออกมาจากเมฆนี่แหละค่ะ คือความพยายาม สองแบบนะคะ คือเราอยากจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูค่ะว่ามันมีหลายสูตรนะคะที่ ที่ทำกันนะคะ คือเรา สงสัยว่าทำไมถึงต้องหยอดหลายครั้ง เขาบอกว่า เพื่อความเนียนนะคะ จริงๆมันก็จริงนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่าง อันนี้หยอดครั้งเดียวแล้วก็นึ่งประมาณ 5-6 นาทีนะคะ อันนี้ค่ะ ก็จะได้ความเนียนประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ เราค่อยๆหยอดทีละช้อนนะคะ ช้อนเล็กๆ ช้อนกาแฟค่ะ แทบจะไม่เต็มช้อนเลยนะคะ เราจะหยอด ครั้งละประมาณเกือบเต็มช้อนนะคะ แล้วก็ ปิดฝานึ่งประมาณ 2 นาทีนะคะ 2 นาทีเสร็จเราก็จะเปิดฝาแล้วก็หยอด ครั้งละ ประมาณเกือบเต็มช้อนนะคะ ครั้งละประมาณเกือบเต็มช้อนหยอดไปแล้วก็ วนไปค่ะ ปิดฝานึ่ง 2 นาทีแล้วก็วนไปประมาณ 6-7 รอบได้ค่ะ เขาถึงเต็ม เนี่ยค่ะ แต่ถ้าใช้ช้อนเล็กกว่านี้นะคะ ก็จะประมาณ 10 กว่ารอบได้ค่ะ ก็น่าจะได้ความเนียนที่เนียนกว่านี้นะคะ แต่นี่ก็เนียนแล้วนะคะ ดูนะคะ ไส้แน่นเชียว อร่อยมากค่ะ ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของมะลิ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ขอให้อร่อยค่ะ